เอาเคิร์กมาสรุปเรียบกำลังเปลี่ยนตีนรถไถเอามือเนาะ สบายดีพี่น้องเมื่อสุขุสุคนมื้อนี้สามีกับมาหน้าไอ้คือเก้าพี่น้องนะมื้อนี้กับมาดำหน้านะตอนนี้แม่นมาฮอดหน้าแล้วพี่น้องเนาะสามีแม่นอยู่เทงเฮ็ดกินนะพี่น้องมื้อนี้เราเฮ็ดกินโคเป็ดนะ เดี๋ยวทีมงานทางเพิ่นกำลังลกกาดำหน้าพี่น้องเดี๋ยวสิพาทุกคนไปเบิ่งเนาะ มื้อนี้ก็เฮาได้คนงานพี่น้องนี่ เพิ่นกำลังลกกาอยู่เนาะมื้อนี้แม่นเฮาได้คนงานเจ็ดคนพี่น้องเอ้ยเนาะสามีก็หลังจากที่มื้อทำอิฐมาลกกาแล้วก็ไม่ได้มาหลายมื้อก็เพิ่นดำหน้าไปได้หลายเฮือแล้วล่ะ หน้าแม่นยังอยู่ภายนี้พี่น้องเนาะ ยังหน้าเก้าเหือพี่น้องยังเหือใหญ่สองเหือทางตะกร้าเนาะ ให้หน้าได้นะพี่น้องภาษาบ้านสามีสิเอิ้นว่าเหือหน้านะ ตอนนี้ ทีมงานเรากำลังลกกาพี่น้องเอ้ยจ้างเพิ่นเนาะจ้างคนงานมื้อละ หนึ่งแสนสองหมื่นกีบพี่น้องเอ้ย บางบ่อนก็สิจ้างหนึ่งแสน ห้าหมื่นนะ ค่าจ้างคนงานดำหน้าบ้านแถวบ้านพี่น้องมือเท่าเลอแล้วเนาะพี่น้องเนาะคอมเมนต์เบาะเดียวในเด้อทางบ้านสามีแม่น ตั้งแต่หนึ่งแสนกีบหาสองแสนก็มีเนาะ ผู้มือนี่ก็ค่าแห้งขึ้นพี่น้องไอ้แต่ก่อนน่ะมือละสามหมื่นกีบห้าหมื่นกีบเดี๋ยวนี้นะขึ้นโลโลโอ้ยปาดเงินบาทพี่น้องไอ้เงินบาทก็ขึ้นเรื่อยๆนะช่วงนี้ บรรยากาศอยู่เถียงนาก็ประมาณนี้พี่น้องนี่ เสียงนกฮ้องจูจีจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บ มื้อนี้แม่บรรยากาศแจ่มใสพี่น้องเนาะแดดจ้าแดดแจ้งเลยนะ สมีมอนหน้าแล้วจัดการมาดังไพ่พี่น้องนี่ มาแดงเขาก็นอนอย่างสบายใจเสย น้ำเทงเขาก็ คือกับน้ำห้วยเลยพี่น้องติดกับห้วยเลยนะ เดี๋ยวสิพาลงไปเลาะเบิ่งเขาลกกาพี่น้องเอ้ยทีมงานเขากำลังลกกาเนาะตอนเช้าลกกาตอนแรกเพิ่นดำนะ ตะกร้าเขาก็มีน้ำมาด้วยพี่น้องเนาะ โอ้ยอันนี้เป็นเอ้ยพังครับพี่น้องมื้อนี้เพิ่นก็มาดำหน้าซอยเนาะโอ้ยลกกาไว้พี่ธรรมดาได้อีกแล้ว อันนี้มัดก้าพี่น้องนี่ ได้ก้าหลายมัดเลยเนาะ ตอนเช้าแม่นลกก้าตอนแรกยังดำพี่น้องเนาะ เออ อันนี้ก็น้ำกินพี่น้องตั้งอยู่กลางคือตะกร้าเลยนะนี่ โอ้ทีมงานทางนี้ทางฟังตู้ฟังเพลงแดนเลยพี่น้องนี่ โอ้ยผู้บ่าวทางบ้านนาคามาพี่น้องอันนี้ลกกาก็ไหวเด้อพี่น้องเด้อ
แบบได้วิวพร้อมมันนะ
อืม
ทางนี้อยู่ทางทางนี้เขียว
โอ้จังได้นะบ่าวเฮา
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ทั้งนางทั้งแม่บเนาะนี่ปลาทุกคัก
เล็บมันคัดขานะพี่น้องก็เลยว่านางอะเนาะ มาพี่น้องเขียนเบิ่งวิธีลกกานี่ แบบไวเนาะนี่
เอองานเมานี้เนาะ
งานเมาส์นี่นะ งานธรรมดานี่นะนี่
ทีนี้เขาจ้างลกก้ากับเพื่อนลกก้าไว้ก็ได้เงินเด้อพี่น้องเด้อเขาจ้างมัดละสอง สองพันกีบ
มัดสองพันพี่น้องเอ้ยรับรับจ้างอันลกกาเนาะ
ไหนนะบ่าวเคยแล้วบ่ดำหน้า
โอ้ยอากะครึ่งพี่น้องเอ้ย
อืม
ประมาณมื่นมาฮื้อเลยเนาะใกล้จะแล้วแหละ
<laughs>
มาซอยเด้อพี่น้องเด้อ
อันนี้เป็นแพทย์การนะบ่าวเขาพี่น้องนี่ ได้จากมัดแล้วนะบ่าวนะ
เท่านี้ล่ะแถวๆนี่แหละตอนเช้านะเท่านี้ละ
โลกา แพทย์ในมัดเนาะ
เอออยู่พุ่นนี่เนาะแม่นละอยู่พุ่นนี่
เออ
แบบมีไหวไปเลยนะพี่น้อง
ทางนี้เอ้ยกันนี้ก็พี่เคยเฮาเนาะ จังได้ได้กล้าจากมัดแล้วนี่นะ
สี่ห้ามัด เช้านี่
<laughs> ได้น้อยแท้นี่
แดดฮ้อนพี่น้องเอ้ยแดดฮ้อน
เอ้ย
คันมีลมมีไหวเนาะ
ไม่ได้ค่อยแหละลุกธรรมดามันซา
ถ้ามันเป็นแม่โคพี่น้องไม่ได้ลงมาลูกการลงมา ไทยทุกคนเบิ่ง ทุกคนไปเลาะเบิ่งเขาลูกกาแล้วบัดนี้กับพาทุกคนมาโคกินต่อพี่น้องเฮากับมาค้างหม้อโลเป็ดก่อนนะพี่น้องอันนี้เป็น จะมีค้างหม้อน้ำร้อนที่เฮาสิโลเป็ดให้โลคนเป็ดก่อนเนาะ มื้อนี้เฮาเอาเป็ดมาสองตัวนะ บรรยากาศอยู่ทุ่งนาก็ดีขนาดพี่น้องบรรยากาศดีเนาะยามนี้เนาะ โอ้ทางนี้พอเรากำลังดำหน้าพี่น้อง มือสิแล้วแล้วนี่ได้ เปิดมาแต่เช้า
มามาพี่น้องมาดำนาช่วย มีสภาอีกเพิ่ม
อะไรนะบ่าว
สบายดียามเช้าเนาะพี่น้องอยู่ตรงไฮ่ทงหน้า มื้อนี้ก็เป็นมื้อปิดท้ายนะพี่น้อง มื้อปิดท้ายดำตะกร้าพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ เป็นเวลาอยู่แปดโมงเช้าเนาะแม่นบ่มี
<laughs> เป็นวงยัง ทางนั้นแม่นพี่เคยเพิ่นกำลังไถตะกร้าพี่น้องเฮาสิดำตะกร้าแล้วนะมื้อนี้มื้อสุดท้ายแล้วเนาะ มาพี่น้องดำหน้ามือสุดท้าย คาดหน้าเปลี่ยนพี่เคยน้อยหนึ่งพี่น้องมีจับรถแต่หึงละ เออเออ จังได้อ่านมีเฮานี่ <laughs>
เออนี่ทั้งไถทั้งคาดทั้งดำไปพร้อมไปน้องเอ้ยเนาะแล้วไปนำเนาะ มื้อนี้แม่นมีได้จ้างเด้อพี่น้องเนาะหมดเงินจ้างนะเขาจ้างแพงเฮาหมดเงินจ้างแล้วดำเอาเองมื้อนี้ก็หลายคนเติบเฮือนเฮากันเนาะก็มีน้องไส้มันมีเอ้ยคันทลี่น้าบ่าวพี่เขยพ่อเนาะแล้วก็พ่ออีลา
คือเยอะแล้วแล้วพี่น้องเนาะยังมีหลายนะ จากน้อยกันแล้วแล้วเนาะ
เขาขายเข้ากับชื่อประท่านมูไปแล้ว
เออ
คำว่ามันมีแล้วมีแพ้จ้างดีกว่าว่ะ
เนี่ยอะไร
หมายถึง
เองเถอะมีแพ้ที่รับเจ้าแล้วแพ้กะ
หมายถึงเงินนะมันแพงนะ
สบาย
เดี๋ยวสบายไม่สบายเนาะ
ยีแล้วแล้วพี่น้อง
เนี่ยเอ้ย
คนเป็นล่างมีเงินหมู่ เขาเป็นเพิดพ่อ
ซื้อน้ำป้ายมากครับไหมไปไกล
มีเมนที่หามาแขนต้นได้แบบอีนายเรานะ
เอาเอาน้ำนาบ้าเลยนาบ้าทำนี่เออ
หาโฮม
ป้าก็เพ้อกินนะ
แล้ววันนี้พี่น้องนี่
เพราะมัน
ฮุบเครื่องฮุบของมือพี่น้องบัดนี้คือ
อาจารย์อันนี้ก็มันมีเยอะเอาพวกโอเค
<laughs> กุ๊บไปอันนี้ เออหับเครื่องหับของมือทั้งจกทั้งซานทั้งเสมพี่น้องเนาะ กระบุงกระต้าติ๊บข้าวคก ดำให้ดำหน้าแล้วแล้วก็หนเครื่องมือพี่น้องนะหนมาเยอะรถนี่ คนเครื่องมือพี่น้องนี่
อันนี้ก็เอาอ้อแล้วก็เอาไปป้านี้มือ
ยังรถไถท่านได้เป็นตีนเนาะเป็นเสื้อตีนยางนะ นี่
น่า
ใช่เพื่อ
เออ เยอะเจอโม ไปแถวนี้
เอาเครื่องมาเสื้อรถเรียบร้อยพี่น้องทางนี้กับมันกำลังเปลี่ยนตีนรถไถเอามือเนาะ เดี๋ยวเราก็สิมือก้อนแล้วนะพี่น้องนะ มื้อนี้ก็แม่นแล้วไปพี่น้องเนาะ ทงทำอีหน้าหน้ามีสองทงยังอีทงนึงเนาะ เดี๋ยวมื้อหน้าก็สิได้ไปดำหน้าข้างบนแล้วเนาะพี่น้อง มาวันนี้สามีก็ได้จบคลิปลงเพลงตอนนี้แล้วเด้อพี่น้องเด้อเมื่อคืนแล้วนะ ตามหน้าแล้วแล้วเนาะ แล้วพบกันใหม่วิดีโอต่อไปพี่น้องบ๊ายบาย
หลังจากที่มาแต่ดำนาเมื่อยๆอาหารเที่ยงของมื้อนี้ก็คือซี้นโง่พี่น้องเอ้ยมาฮอดแล้วก็จัดการซอยเนาะเออกระพักลายสีเขียวเต็มกระโตกแซ่บๆอันนี้ก็แจ่วเพเนาะทางนี้แม่แม่เพิ่นกำลังปิ้งอยู่พี่น้องเอ้ยปิ้งชิ้นโง่ฮ้อนๆแซ่บๆกินกับแจ่วพี่น้องมาเด้อพี่น้องเด้ออาหารเที่ยงของเฮามื้อนี้เนาะชิ้นโง่นะชิ้นโง่นี่ก็แม่นเฮาซื้อเอาพี่น้องเอ้ยพี่น้องบ้านเฮาแม่นเพิ่นตกพูดโง่มื้อนี้เฮาก็ซื้อซอยเพิ่นพูดละสองแสนกีบเนาะทางนี้นะบ่าวเฮารอท่ากินอยู่แล้วก็หลานชายเฮาพี่น้องนี่หลานชายแล้วก็พ่อเพิ่นเนาะหลานชายเฮาตอนนี้กำลังขี้ดื้อพี่น้องเอ้ยหกเดือนแล้วได้เออจังได้ขี้ดื้อขี้ดื้อเออบัดนี้ก็ฮอดยามกินแล้วเด้อพี่น้องเด้อมามามาลงมือแล้วได้นี่ได้ ทางนี้ก็แม่นเอ้ยคันทาลี่กับน้าบ่าวแล้วก็แม่เพิ่นกำลังกินอยู่เนาะแล้วก็ทางนี้ก็แม่นกะลาบพี่น้องเอ้ยซอยเรียบร้อยแล้วนะมาฮอดนี้สามีสิได้ขอตัวไปกินข้าวกันเด้อพี่น้องแล้วพบกันใหม่บ๊ายบาย